มันงามหาก็ได้นี่
อืม หาก็ได้
โดย
แต่เก่าแบบได้ฉันน้องละ
แบบอัน
อืม
ตากระตัดก็ออกไปเบิดเลย
โอ้มันขาด
แม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องทางลาวหรือพี่น้องทางไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวค้ำบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ กะมื้อนี้สาวบัวก็มาหาทั้งน้องแรงน้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ซื้ออ่า อ่า โต๊ะตังมาให้น้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าพุ่น ทรายเนาะ ส่วนทางนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นแห่พ่อแม่พี่น้องแห่ทรายเนาะ อืมพุ่น บานประตอกประตูถือว่ามีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้าวพุ่นพุ่นน้องแดงเพิ่นเฮ็ดหยังสะนะ อืมแล้วแหละเรือนของน้องแดงเพิ่นอ่าสบายดี
สวัสดี
เลย คักแล้วแล้วแล้วบัดนี้เนาะน้องหล่าเนาะ อืม ถือว่าไพ่ชื่อโต๊ะตังมาให้นะ
จักเด้
อืมบ่ฮู้ฮอดผู้เอามาให้
มาฮู้
อืม ให้หนึ่งเข่าแล้วบ่มือนี่
นึ่งแล้วอุ่นข้าว
อุ่นเข่า
อุ่นเขาเรียบร้อยแล้ว
อุ่นเข่าเรียบร้อย
โดย
โดยโดยดีอกดีใจนำเนาะน้องแรง พุ่น แอมเรียบร้อยบัดตัวนี้สิไปแอมใช่นี่ พาเรือนี่ โอ้บัดเฮ็ดเฮือนครัว
โดย
โดยอันนี้ก็คือมือต่อไป
โดย
มือใหม่สิได้เฮ็ด
โดย
มื้ออื่น
อืมปือื่น
โดย
คักแล้วเนาะน้องละ
โดย
โดยดีใจว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยน้องละ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
โดยเอื้อยก็ดีใจน้ำเจ้า
โดย
ดีใจเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย บ่ได้คิดบ่ได้พันบ่ว่าสิมีผู้ใหญ่เพิ่นแบบเข้ามาช่วยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้แบบนี้
ดีใจ
แม่ก็แบบ บ่ได้คิดมาก่อนบ่แม่
โดย
ก็ถือว่ามีผู้ใหญ่ใจะดีเข้ามาช่วยเดือ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้ก็ถือว่าคักได้เนาะแม่เนาะ
อืมคักแล้ว
โดยป้าเนาะ ถือว่าลมพัดนี่ก็สิบ่ย่านเสียงออดออดแอดเนาะแต่ก่อนมาอยู่ใหม่ๆตะกี้เป็นจังไรแม่
โดย คือก่อน <laughs> คือจักฮักนี่ล่ะ
อืมคุยแบบโลเละโลเละคือแบบเฮานอนอูรถบ่
โดย
คุยก็แบบมันก็ดีได้เห็นว่าก็ได้
อืม ดีเนาะ
เออ
โดย
โดยเจ้าเคยอยู่เนาะแต่ทั้งแม่
โดย
อ่าแม่เลี้ยงเจ้านี่ อ่ามาอยู่ใหม่ๆเนาะอาจ
โดย
อาจจะบ่เคยก็ย่านเป็นธรรมดา
จ้านจ้านเราเฮามาอยู่ในเสียงแม่บอกให้ปบโลด
ยะ อืม
อยู่อยู่เฮือนพ่อบ่แค้นอยู่
ไปพุ่นเลย
โดย
กับลูกสามคนบ่
โดย
บ่เฮาน่ะอยู่
อืม
ดีแดงยังบ่ได้
นี่
อืม
ไปเพิ่นอยู่นำพ่อเพิ่น
เพิ่นเคยนอนเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นแบบบ่ย่านเนาะ
โดย
อืมดีอกดีใจนำ ป้าหนึ่งเข่าแต่เว้นผู้บ่
โดย
อืม ยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อหม้อใหญ่ให้เลยบ่
โดย
อืม คักแล้วสาน้องหล่าเอ้ย คำจะน้อยผู้บ่สิอาบน้ำอื
แม่น
ม <laughs> ก็คืออ่าผู้อื่นผู้บ่เพิ่นสิใช้ประตูให้นี่
โดย
มีปองเยี่ยมเรียบร้อยเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
อืมอันนี้เบิ่งนางดินบ่นี่
แม่น
บ่อนนางดินเนาะ
โดย
แน่นนาแล้วบัดนี้ ป้าไม่ก็ ถือว่าบ่ได้ตัดบ่ปล่อยให้ยาวไปชั้นเลยเนาะ
โดย
อืมตัดก็สิหลายไหมเนาะ
แต่ก็สิได้ไหมก็บ่ชาปลาโลดแล้วอ่ะ
แมน เพราะว่าเขาตัดไปนี่ก็ถิ่มซื่อๆเนาะ
โดย
ก็เลยจงไว้ซะเนาะ บัดเทื่อหน้าเทื่อในถ้าว่าเขาว่าอยากเฮ็ดใหม่อีกเขาก็ใช้ได้เนาะ
โดย
แบบยังใช้ได้ อืม คักแล้วนี่ มื้อนี้อ่าช่างมาขุดห้องน้ำนำบ่
โดย
โดย
อืมป้าไปเบิ่ง น้องแดง ป้ามาเบิ่ง ป้าเนาะ อันนี้ เจ้านอนนี่ปินหัวมาทางนี้เนาะน้องแดงเนาะ อืมคักแล้วน้องแดง ถือว่าคักแล้วนี่ นี่ก็มาใส่เรียบร้อยมื้อนี้เนาะ พอดีฝนตกมา คุณงัวกินยังฉะนะ อืม
เออนี่น่ะนี่ เครื่องนี่
ป้าผุนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิดไว้เรียบร้อยดิ อืม มาขุดเห็ดมื้อนี้เนาะน้องหลาเนาะ
โดย
อืม หกทอบ่
แม่นสิสะซักพอหรือหกสิแหละ
อืมผู้อื่นสร้างคนมาเห็ดต่อบ่นี่
โดย
สร้างสามคนบ่
โดย
สามคนเนาะ
โดย
อืมดีใจนำ โดยโดยนั่นก็คือเสา ผู้อื่นนี่ก็สิได้สะดินลงไปแล้วบัดนี้เนาะน้องหลาเนาะ
โดย
โดย
ก็คือช่างมาเฮ็ดอา เฮือนครัวกับเฮ็ดห้องน้ำกะคนคนเดียวกันบ่แม่ หึ
คนละคนเนาะ
คนละคน
โอ้คนละคน โดยโดยอ่าเนาะก็คือช่างที่เฮ็ดเฮือนครัวก็ต่างหากกะช่างที่เฮ็ดห้องน้ำก็จักคนนี่
คนละคน
สาม
สาม
สามคน กะเพิ่นก็สิได้เฮ็ด แบบเฮาเลี้ยงข้าวบ่หรือว่าเพิ่นถือข้าวมากินเองบ่
เลี้ยง
บ่เลี้ยงเพิ่น
โอ้แบบเฮานึ่งสู่เพิ่นกินเนาะ
เบิ่ง
โดย
โดยโดย
ก็คือว่างามเนาะ
คักแล้วฉันน้องละ
งามได้เฮาว่า
อีหยังงามนะ หึ
ห้องเฮานอนนี่นะคืองามหว่า
อืมเพิ่นว่าห้องเพิ่นงามพ่อแม่พี่น้อง งามบ่ห้องเจ้า
งาม
งาม อืม
โดย
คักแล้วชะนี่ เฮ็ดประตูใช้กรเรียบร้อยเนาะ
โดย
<laughs> งามนี่ได้งามนะ โอ้เยี่ยมเลยเนาะ
โดย มันงามหาก็ได้นี่
อืม หาก็ได้
โดย
แต่เก่าแบบได้ฉันน้องละ
ลิ้นน้ำเด้อ
แบบ แบบอัน
อืม
ตากระตัดก็ออกไปเบิดเลย
โอ้มันขาด
แม่น โอ้ยใช้งานบ่ได้แล้วก็นอนบ่ได้ย้าน้
โอ ย่านบัดเวลาฝนตกลมมา
แม่น โดย
ก็ถือว่ามัน
มันก็หัวแหน่หน่อยหนึ่ง
ผล โลยแต่
มีหญ้า
ผาเก่าตะกี้เห็นบ่
โดย
อืม
มีหญ้ายากอืม
โดยบัดนี้ได้ใหม่ก็ถือว่าคักเนาะน้องหลาเนาะ
โดยเยี่ยม
เยี่ยม <laughs> ก็ถือว่าบ่มีปองบ่มีหยังแล้วเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
แต่ก่อนนี่ก็โอ้ย ผากับผาขาด
แต่เก่าโอ้ย อุกใจโลดแต่เก่า
เป็นแบบไร
แบบกุยเหาะไปเหาะมาแบบเฮาเว้าหั้นแหละ
โอ้ แบบถ้าว่ามีลมพายุเข้ามากะเฮือนก็อยากเฮือนเซกะมันก็เลยอยากอ่า เป็นจังไรน้องละ
มันก็บ่ได้เซฟปานใดมันก็ได้ แบบมันก็พอพออยู่ได้
อืม พออยู่ไร่ เพราะว่าเจ้าเคยอยู่เนาะคือแม่เจ้าบ่เคยอยู่นี่กะเพิ่นว่าเชกะมีมีลมพายุแหละแม่เจ้าย่าน <laughs> ก็บ่ติเพิ่นเนาะ
โดย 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 โดย
อ่าดีอกดีใจนำเนาะน้องละ
โดย
ก็คือว่าคัก ไล่เฮือนใหม่ไล่ห้องใหม่เลยเนาะ
โดย โดย โดย
แต่ก่อนก็คืออ่านอนก็แบบร่วมกันกับน้อง
แม่น
อืมผ้าก็ขาดเวลาลมพัด
ก็หนาว
หนาว
มันบ่อุ่น
บ่อุ่น
โดย
บัดนี้มีเสื้อใหม่แล้ว
โดย
มีแล้วบ่ผ้าใหม่
มีแล้ว
มีแล้วเนาะ
โดย
โดยกะผืนใหญ่บ่น้องละ
ก็บ่ใหญ่ปานใด
อืมถ้าเวลามันเก่ามันหยังนี่ แบบเฮาเอาไปซักนี่ก็ เจ้าซักไล่บ่
บ่ได้ มีแต่ขาย
โอ้ มีแต่คาย
โดย
อืมเพราะว่ามันหนักเนาะ
แม่น
ตากก็นานแห้งบ่
โดย
อืม โอ้ยดีอกดีใจนำเจ้าเนาะ
โดย
โดยผู้อื่นนี่คือก็คืออ่าช่างช่างเพิ่นใส่ประตูให้เนาะ
โดย
แต่ตอนนี้เจ้ายังไม่ได้อาบน้ำเนาะน้องละ
ยัง
อืมคำอีกจักหน้อยผู้บ่
ก็ประมาณโอ้ค่ำมืดพู้นแหละ
โดยบัดนี้ก็สิได้มีห้องหลงห้องน้ำเลยเนาะ
แม่น
ให้เจ้ามันตักน้ำหิวน้ำมาใส่เด้อ
โดย
ก็สิได้อาบในห้องน้ำเนาะ
โดย
อย่าให้ขาดเด้อน้ำเลยเด้อน้องละ
แม่น
โดยโดยดีใจน้ำ
จะขาดก็บ่ได้
แมนห้องน้ำกับมันด่าง
โดย เราก็เคยอยู่ เราก็
เคยเนาะ
โดย
เคยเข่าของไผ่นะ
เคยเข้าของ ของป้า
ของป้า
แต่กี้
เพิ่นมีห้องน้ำบ่อืมเพิ่นด่างสะอาดอยู่บ่
โดย สะอาดคือกัน
อืมถ้าเฮาเฮ็ดบ่สะอาดกะเวลาเฮาเข้าไปเฮากะสิมันกะสกปรกเฮานี่แหละเนาะน้องห่ละเนาะ
แม น
โดยน้ำในกะบ่ต้องขาดแหละน้องละอ่าดีอกดีใจนำเนาะมื้อนี้เอื้อยกะแวะเข้ามาเยี่ยมมายามเจ้านี่แหละน้องละมาเห็นอ่าเจ้าได้ห้องหลอกห้องน้ำแล้วก็ดีใจแหละน้องละอันนี้ก็คือทั้งช่างเพิ่นเมาแบบรวมเลยเนาะอันนี้เนาะ
แม่น
อืมเท่าไรน้องละ
บ่รู้นำอ้ายพามี
อืมเป็นงานของเพิ่นเนาะ
แม่น
โดยโดยดีใจนำอ่ะตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มค่ำแล้วเอื้อยกลับก่อนเด้อสาวน้องละเด้อ
แม่นบ่อ้ายพามี
ไผซะ
บ่เท่
โอ้วาวเท่
เราลืม เราเว้าผิด
อืมนี่
ขอโทษขออภัยนำ
โดยเป็นนั่น
เราเว้าผิด
ห้องน้ำทางวาวเท่เพิ่นบ่
แม่น
อืมโดยโดยบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
คนเฮาก็ต้องมีเบ้าผิดพลาดไป
โดย
โดยอ่ะเอื้อยกลับก่อนเด้อสาวน้องหล่าเด้อ
โดย
โดยสบายดีน้องหล่าโดยเนาะ
สบายดีขอโทษขออภัยเด้อ เราเว้าผิด
โดย โดยเนาะอ่าดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือห้องนี่ก็ถือว่าได้ห้องใหม่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ชาวบัวก็มาจากสีค่ำๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าชาวบัวมาแต่ทางไกลเนาะก็มาหาน้องเพิ่นช่วงแรงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะก็คือมือใหม่ก็คือสิได้อ่าเฮ็ดเฮือนครัวแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดเฮือนครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าดีใจน้ำน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็สิได้กลับก่อนฝากติดตามชาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจอ่าถ่ายคลิปลงเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี